แม่ครัวหัวป่า by เชฟ Monica ทำผัดมะเขือขื่นใส่หน่อไม้ดองกันค่ะ ดองคั้นน้ำล้างน้ำให้สะอาด ใส่หมูใส่ไก่สับใส่เนื้ออะไรได้ทั้งนั้นเลยนะคะ เตรียมเครื่องแกงให้เรียบร้อย รากผักชี มะกรูด ใบมะกรูด ผิวมะกรูด ข่าตะไคร้ หอมแดงกระเทียม ใครถนัดโขลกก็โขลกเลยนะคะ ใส่กะปิไปด้วย เครื่องปั่นใช้น้ำผสมนะคะ หรือเป็นน้ำมันพืชได้ยิ่งดี ฉีกใส่ลงกับผักทีหลัง วัตถุดิบกันเลยค่ะ อาหารป่าขาดไม่ได้คือสิ่งนี้ กะเพราควายหรือต้นยี่หร่านะคะ ภาษากลาง ใครจะเรียกอะไรแล้วแต่ถิ่นที่อยู่พื้นที่ของท่านกันเลยนะคะ กะพงกะเพราเด็ดตัดไปให้เรียบร้อย เตรียมเครื่องเคล้าเรียบร้อย มะเขือขื่นนะคะ แช่น้ำเกลือค่ะ คั้นน้ำเกลือให้หมดความขื่นนะคะ ส่วนผสมพริกแกงปั่นให้เรียบร้อย อีกหนึ่งทางลัดนะคะ ของมะเขือขื่นนะคะ คั้นเม็ดออกให้หมดเลยนะคะ ส่วนที่เป็นใจกลางเนี่ยคือของอร่อยนะคะ คั้นให้มันน่วมให้หมดเลยค่ะ บางคนใจร้อนเอามีดหรือเอาช้อนควักไส้ออกนะคะ มันจะไม่อร่อยค่ะ สรรพคุณเป็นยาถ่ายนะคะ ทานมากก็สำหรับคนธาตุอ่อนนะคะ ทานได้ดีค่ะ ล้างน้ำคั้นไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาน่วมให้เม็ดออกให้หมด ส่วนของพริกแกงพร้อมแล้วกระทะลงผัดเลยค่ะ ผัดกันเลยค่ะ เครื่องให้พร้อมมาโซโล่กันเลย นี่นะคะ แกงหอมดีแล้วใส่น้ำปลาเพิ่มความหอมค่ะ ใบมะกรูดลงไป ตามด้วยเนื้อสัตว์จะเป็นเป็ดเป็นไก่หมูอะไรได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ปรุงรสเลยนะคะ รสไปแล้วก็น้ำตาลตัดนิดหน่อยค่ะ ด้วยหน่อไม้ดอง ต่อด้วยพระเอกของเรามะเขือขื่น ดีแล้วเราก็ใส่กะเพรากับใบยี่หร่าที่เราเตรียมไว้ลงไปเพื่อความหอมค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ผัดหน่อไม้ดองใส่มะเขือขื่นค่ะ มะเขือขื่นเราทำทานได้นะคะ เสน่ห์ของเขาจะมีความกรุบกรอบนะคะสำหรับคนธาตุหนักก็จะเป็นยาระบายนะคะ คนธาตุอ่อนไม่แนะนำให้ทานเยอะนะคะ เป็นอันเสร็จนะคะ นี่เลยค่ะ ผัดหน่อไม้ดองใส่มะเขือขื่นนะคะ สไตล์อาหารป่าค่ะ งานกันอีกครั้งใกล้ๆนะคะ อีกหนึ่งเมนูนะคะ กับอาหารป่าแซ่บๆค่ะ กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีนะคะ กับแกล้มใช้ไฟแรงๆนะคะ ชาใส่กับเหล้าขาวนะคะ หรือเหล้าสีก็ได้ค่ะ มีจินซงจินซี่จัดไปเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ เมนูหน้าจะเป็นอะไรติดตามชมกันใหม่นะคะ by Chef Monica ค่ะ สวัสดีค่ะ